ครับผม มื้อนี้มาเบิ่งแม่ก้อยครับ ก้อยขายลูกค้าแล้วครับ แล้วก็มีต้มพร้อม สั่งครบเซตเลยครับ ต้มกับก้อย เออ
เอา จะเพิ่งใส่ เอาน้ำแข็งใส่ก่อน
นี่ต้มมันฮ้อนเลย เบิ่งน้ำ ขายให้ลูกค้า
ปั้นน้ำแข็งใส่ก่อน
เอาขมบ่ก้อย ขมบ่ เฮ้ย นายขมบ่ก้อย
ผมใส่อยู่
โอ้ ได้ขายก้อยครับมื้อนี้ ซอยก่อนนะแม่ เบิ่งแม่ค้าก่อน
พอดีแล้วบ่มียาเนาะ
พอดีแล้ว
เอามาเนี่ยตัดใหม่
ครับผม สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม อย่าเพิ่งกดออกจากเบิ่งการเฮ็ดก้อยขายของแม่ครับ ว่ามันเฮ็ดจั่งใด นี่ครับ เนื้องามมาก ที่เป็นเนื้อเป็นมือๆ ครับผม อันใดที่ยังรส อันใดที่ผ่านมื้อหนึ่งไปแล้วก็จะเอาไปเฮ็ดชิ้นแห้งนะครับผม ชิ้นแห้งเนื้อแดดเดียว เราส่งขายกิโลละ 700 บาทครับผม สนใจติดต่อเข้ามาเลยครับ ทางเฟซบุ๊กบ่าวบ้านครับผมครับ ทักเข้ามาแล้วก็เบอร์โทรผมก็ 0631678123 ครับผม ตอนนี้มาเบิ่งสไตล์การก้อยของแม่ก่อน ได้สูตรมาใช่ไหม
สูตรยาย
อ้วนเดียว
สูตรคุณยายเพิ่นพาเฮ็ดแต่เก่า
ทางนี้บ่ได้สูตรมาใส่ดอก เกิดขึ้นมากินก็เฮ็ดเป็นรส
เอา เพิ่นก็บอกให้เอานี่ลงก่อน
ใส่เพี้ย
แม่น
เพี้ยสุกก็ได้ครับผม เพี้ยต้มอย่างดีแล้ว
เอาเพี้ยลงก่อนแล้วว่ะ
พี่อะ เอาไปฟังพี่เอ็นหมอ เบิ่งไอ้เอิ้นลักเฮ็ดน้ำแข็งใสกินแล้ว
พ่อค้าบ่เฮ็ดให้เด้
โอ้ย นี่แหละเขาเอิ้นลูกค้าไอ้ VIP ต้องเป็นเบาหวานเด้อครับผม
หยิบช้อนน้ำหวานมาให้ได้
ครับผม ลูกค้าให้เฮ็ดกินเอาเองเลยครับ ไปเอิ้นชาแนล เอาหัวใส่แล้วลืมเบิ่ง โอ้ย
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่แต่ข้าวคั่วกับเพียมาลงไป
แม่น
ครับผม
เผ็ดเลย
ขายได้ถ้วยนี่เฮ็ดแล้ว
ใส่บักพริกลงไป ผงชูรสครับผม
นิดนึง
โอ้ขนมปัง
เออบีขวดวิทย์แก๊สให้แน่เนาะ
บ้านลูกค้าได้นี่ มีเก็บกัน
ขวดเราค่ะ
ตุ๊บ ต้มมันห่อนเลยครับ
เอาบีใส่ได้บัด
บีใส่ครับผม
ใส่พร้อม
พอดีมีลูกค้ามาซื้อก้อยแล้วก็ต้มครบเสร็จเลยนะครับ จัดให้เต็มที่เลยร้อยเหรียญให้พร้อม
จะใส่ที่หลัง
โอ้โห
จั่งบ่ซ้ำ
นะครับเดือดเป็นตอนตอนเลย สุดยอดคนอีสานมันกินแบบนี้ครับ เนื้อบ่คือเนื้อในแถว เขตปริมณฑลนะครับเพราะว่าเนื้ออยู่นี่มันเป็นเนื้อที่เขาเจ้าเลี้ยง งัวตามทุ่งไร่ทุ่งนากินหญ้าครับผม ส่วนมากเนื้ออยู่แถวๆในเขตปริมณฑลแถวไปทำงานทำการนี่มันจะเป็นเนื้อโคที่เป็นแบบโคนมครับผม จะ
50 บาทบ่หน่อยเด้
แต่ว่านี่มันสิ หอมกว่า สิบ่ค่อยบ่คาวครับผมสำหรับคนกิน ก้อย หอม ลองซิมพร้อมแม่ เคี่ยวไป
เอาเลย ขึ้นหลายสิเปิ้น
ซิมหลายสิเปื้อน อุ้ยอัดแสง โอ้ได้บักหลายเลยครับผมจักบาทแม่นี่
50 บาทจ้ะ
นึกว่า60
บ่
เนี่ยผม50 บาทได้หลายมาก
กินสองคนนี่บ่เก่งแน่บ่เบิด
มื้อนี้ว่าจะได้ขายนี่แหละแม่นบ่แม่
ชุดที่สอง
โอ้ชุดที่สองแล้วมื้อนี้โอ้ คนมาซื้อก็ซื้อครบชุดเลยครับสิซื้อต้มน้ำแล้วก็ก้อยน้ำ นะครับ
มันเดือดบ่ลงยัง
เดือดแล้วเนาะฮ้อนวือๆอยู่ เรียบร้อย แล้วมัน นี่ครับเสร็จไปแล้ว นั่งจะต้มครับมันที่นี่
ขาสั่น เอาไปถ่าซุมื้อบ่ได้ขายจักมื้อ
กะหล่ำ นี่นะครับขายก้อย อีสาน ตรงพุ่นก็จะเป็นพี่หญิงครับผม รอกินข้าวเที่ยงเดี๋ยวจะมีเมนูจัดให้เพื่อนอยู่ครับ รอชมในคลิปถัดไปครับผมจะจัดเมนูอาหารเที่ยงให้เพื่อนมีหลายเมนูครับผม ถึง ตำบักหุ่งถึงต้มหอย ถึงปิ้งเนื้อแดดเดียวครับผม เบิ่งเนื้อที่นี่ มันห่อนนะครับ อันนี้จะเป็นขายวันต่อวันครับเนื้อคือการทายออกมาเรื่อยๆอันใดที่ขายบ่ได้ขายมื้อนี้ก็จะเฮ็ดเนื้อแดดเดียวครับผม สำหรับทุกคนสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาทาง Facebook ผม
ได้อีกหม้อหนึ่ง
อีกหม้อหนึ่งวะ
อีกชุดหนึ่งเนาะ
ผักไอ้โหระพาบ่มีแม่บ่ดู
นี่เดี๋ยวเก็บให้นะ
เอาไทยไทยสิ
โอ้ย อ่า โอ้
นี่ผักงามๆให้เลยครับ นี่กะหล่ำแถมน้ำครับ แม่จับใส่เนี่ยมือจับกล้องมาเลย มีกะหล่ำแถมน้ำครับผมครับ โหระพา มัด ใส่ถุง ต้มถุงละ50คือกันครับ ต้ม50ก้อยก็50เคยผ่านมาทางนี้ครับผมแวะได้ครับมีข้าวเหนียวให้กินน้ำมีนั่งกินอยู่แต่แค่บ้านผมเลยก็ได้เบิ่งเนื้อ
อ้าว
ให้ลูกค้าเลย
พัก
ฮะ
น่ะ
โอ้เพิ่มผักอีกครับผม
น่าจะ 100
100 บาท ซื้อไปกินไสเนี่ย
เด้อ
ฮะ
อาดไอ้
ยันในอาร์ตอีกแล้วโอ้ว่าแล้ววะ ไออาร์ตเฮ็ดหยังอยู่หั่นไออาร์ต
เฮ็ดอูดไอ้เฮ็ดอูด
โอ้เดี๋ยวบอกอยู่ เพราะมันหิวข้าวหรอวะนี่พี่นกพี่หญิงนี่
ไอ้
ครับขายก้อยอยู่พี่ เดี๋ยวกำลังเฮ็ดน้ำกินอยู่วันนี้เป็นคลิปขายก้อยเนาะ อันนี้รอเบิ่งใน
สวัสดีรอบที่สาม
สวัสดีสวัสดี
ครับผมพี่นกแล้วก็พี่หญิงครับมา
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ฝาก
จากอำ
ครับ
ช่องหน่อยนะคะหญิงอีสานอินดี้ค่ะ
ครับผม ครับผมฝากน้ำเพิ่นเฮ็ดส่งไหม
เลยบ่ลูกเขา
นั่นก็ว่า
เฮ็ดเลยบ่
เฮ็ดได้แล้ว เฮ็ดให้กินซุเพิ่นกินครับแล้ว
เอาย่างเนี่ยเขาหมาบ่เฮ็ดหยังบ่ใหม่ละบ่เนี่ย
ฮะ
เรียบจริงเขาเนี่ย
อีกแล้วอ่ะเอ้ย
โอ้บ่ให้เราเพิ่นละปิ้งอยู่
ค่อยทำครับเพราะว่ามัน
เอาเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวเดียวกันครับ พูดถึงแล้ว นี่ ที่ว่าสมมุติว่าขายบ่เบิดนะครับก็สิมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวยังสดๆอยู่เลยครับผมมาเฮ็ดนี่เบิ่งเบิ่งก็รู้ว่าเนื้อมันแดง ติดมันเป็นเสือฮ้องไห้ ก็สิปนๆกันไปครับ แต่ว่าแล้วแต่คนสั่งครับผม โอ้มีฮอดกล้วยตากกล้วยอยู่ข้างบ้านครับ นี่สิเป็นบักพริกเอาไว้เฮ็ด แจ่วบองนะครับส่งขายตากแล้วเอาไปตามเฮ็ดเองเฮ็ดตั้งแต่บักพริกครับผม ก็เลยเรียกได้ว่าสิเอาเผ็ดบ่เผ็ดครับ กล้วยมดแดงก็มี อันนี้มี FC เพิ่นอยากได้มดแดง แต่ว่าอันนี้บ่ได้ขายดอกครับส่งไปให้แถมไปนำไปแห้งให้เพิ่นซื่อๆ เป็นมดแดงส้ม เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินก็เลย แถมไปเลย เพราะว่าเฮ็ดให้มันส่งได้ก็ต้องเอาไปคั่วก่อนครับนี่ครับคั่วเอามาตากแดด แล้วขออนุญาตไปเฮ็ดกับข้าวสู่พี่นกพี่หญิงครับรอชมอีกคลิปหนึงครับผมเดี๋ยวสิเห็นคลิป ทำกับข้าวครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม ติดๆกันนี่แหละครับ